เสียงนี้
ด้วยมหาวีรกรรม ยุทธหัตถีเกริกก้องฟ้า ณ ผืนแผ่นดินแห่งเกียรติยศอันยิ่งใหญ่
เสียงนี้
ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ท่านที่กังวลจากปัญหาปุ๋ยปลอม ยาเปอร์เซ็นต์ไม่เต็ม สินค้า
เสียงนี้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เปิดประวัติศาสตร์งานบุญยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต
หรือเสียงนี้
หมู่9บ้านเราในคราวนี้ ได้ฤกษ์ดีมีโอกาสจัดเลือกตั้ง
ทุกย่างก้าวความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม
สวัสดีพ่อกำนัน ทำไมผมขาวทั้งหัวอย่างนั้นล่ะ
เออ เครียดว่ะ
กับเสียงสปอตโฆษณาคุณภาพ รับผลิตสปอตโฆษณาวิทยุรถแห่ พร้อมวงดนตรีลูกทุ่งมาตรฐานทีมงานมิกมิวสิกสนใจติดต่อดีเจโสภณ ขันทอง 081-015-5511 081-015-5511
ฮัลโหลพอลล่าเหรอจ๊ะ ใช่แล้วมีอะไรเหรอจ๊ะ วันนี้ว่างไหมจะชวนมาดื่มกาแฟที่บ้านฉันน่ะ